ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
ที่สนามกีฬาโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2562 ภายใต้ชื่อ Family Sport Day และชัยพฤกษ์เกมส์โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลในอำเภอหนองไผ่เป็นประธานลั่นฆ้องเปิดงานจุดไฟคบเพลิงและรับชมขบวนพาเหรดของนักกีฬาทั้ง 4 สีซึ่งมีการจัดแต่งขบวนแฟนซีและนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมทั้ง 4 ภาคได้อย่างลงตัวและสวยงามพร้อมทั้งร่วมมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆตามลำดับดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์กล่าวว่าทางโรงเรียนนั้นได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเยาวชนจึงได้มีการพัฒนาโรงเรียนทุกด้านอย่างต่อเนื่องสำหรับงานด้านกิจกรรมนั้นมุ่งใช้กิจกรรมอย่างหลากหลายในการที่จะพัฒนาบุคลิกภาพและลักษณะนิสัยตลอดจนศักยภาพด้านต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติคือเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขด้วยการแข่งขันกีฬาภายในครั้งนี้ก็มาจัดขึ้น 2 วันแยกเป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์เป็นกิจกรรม Family Sport Day สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นกิจกรรมชัยพฤกษ์เกมส์สำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยแบ่งนักกีฬาออกเป็น 4 สี สีละประมาณ 144 คนประกอบด้วยสีเหลืองสีเขียวสีแดงและสีฟ้าโดยแต่ละสีมีการเลือกผู้ที่มีลักษณะเป็นผู้นำเป็นกัปตันสีและคณะกรรมการสีเพื่อทำหน้าที่ดำเนินงานด้านต่างๆภายในสีให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้และเข้าร่วมการแข่งขันประเภทกีฬาต่างๆที่เหมาะสมกับช่วงวัยโดยมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมรับชมและร่วมเชียร์ให้กำลังใจบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมของการแข่งขันซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สามารถสร้างสีสันและสร้างรอยยิ้มโดยที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นพิเศษนั่นคือการแข่งขันคุณพ่อเสริมสวยคุณแม่จอมพลังซึ่งการแข่งขันดังกล่าวจะมอบหมายกับคุณพ่อช่วยกันแต่งหน้าทำผมทาแป้งทาปากเขียนคิ้วให้กับลูกสาวเมื่อคุณพ่อแต่งเสร็จแล้วคุณแม่จอมพลังจะต้องวิ่งมาอุ้มลูกไปส่งยังจุดหมายที่กำหนดไว้ซึ่งตลอดการแข่งขันบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาอีกด้วย
เป็นไงเล่าเห็นไหมเล่า ตบมือให้ด้วยเยี่ยมสุดยอด นะคะ เขียนคิ้วแต่งหน้าทาปาก จะพาลูกไป ลืมดูไป บรรจงถักเปียโอ้ยไม่เกินค่ะคุณพ่อเข้มเข้มแก้มเข้มค่ะเข้มเข้ม เขียนคิ้วมีตวัดด้วยนะคะโอ้โห คุณตาแก้มแดงเท่ากันไหมสองข้าง อย่าดมค่ะอย่าดมอย่าดมอย่าดมเป็นลมไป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  ไหนเจอเอาเข้าไปก็ได้ขยับตัวเข้าไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเขียวไปริ้วเลยฟ้าว่าไงแดง นะคะจะมีความสุขมากเลย สีแดงวิ่งมาเลยลูกต้องไวด้วยนะคะ
ครับสีฟ้านะครับ
ใจและสนุกแหละทีเนี้ย
นู้นนะครับ สีฟ้านะครับรายงานตัวกับมอเตอร์ทอง
ของนักเรียนชั้นป .3 เป็นการทดสอบในระดับชาติเก็บ ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะในขณะนี้โรงเรียนของเราเปิดรับ
พันตำรวจตรีภูวดลภูมิสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ออกตรวจสอบการกระทำความผิดของคนต่างด้าวในเขตพื้นที่รับผิดชอบตามที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มบุคคลที่มีลักษณะคล้ายคนต่างด้าวสัญชาติลาวได้เข้ามาเช่าห้องพักในเขตพื้นที่ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์แอบแฝงเพื่อการค้าประเวณีซึ่งต่อมาร้อยตำรวจเอกศักดิ์สอนชัยธรรมาภรณ์รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และดาบตำรวจสามารถชดาผู้บังคับหมู่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้รับการประสานจากพันตำรวจตรีกฤษดาพรายละหารสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหล่มสักว่ามีข้อมูลกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นหญิงสาวคาดว่าเป็นคนต่างด้าวสัญชาติลาวได้เข้ามาเช่าห้องพักในเขตพื้นที่ของตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักและมีพฤติกรรมการค้าประเวณีให้กับผู้ใช้บริการทั่วไปซึ่งเป็นข้อมูลที่ตรงกันทั้งของตรวจคนเข้าเมืองและสถานีตำรวจภูธรหล่มสักเมื่อได้ข้อมูลที่แน่ชัดแล้วเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และสภ.หล่มสักจึงได้วางแผนการจับกลุ่มร่วมกันโดยตรวจสอบรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่หมู่ที่ 13 ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จากการตรวจสอบสามารถจับกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติลาวในข้อหาเข้าติดต่อชักชวนแนะนำตัวติดตามหรือรบเร้าบุคคลตามถนนหรือสาธารณสถานหรือการกระทำการดังกล่าวในอื่นใดเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายหรือเป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชนจำนวน1รายและข้อหามั่วสุมในสถานการค้าประเวณีอีก6รายรวมจับกุมทั้งสิ้นจำนวน7รายนำตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักหล่มสักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมพบว่าผู้ถูกจับทั้ง 7 รายนั้นเป็นคนต่างด้าวสัญชาติลาวมีอายุเกินกว่า 18 ปีบริบูรณ์มีหนังสือเดินทางและได้รับการตรวจอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้เข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อวัตถุประสงค์การท่องเที่ยวหลังจากที่เดินทางเข้าในราชอาณาจักรแล้วได้พากันมาเช่ารีสอร์ทดังกล่าวและหาลูกค้าเพื่อการค้าประเวณีโดยคิดค่าบริการในราคา 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อครั้งซึ่งการที่ผู้ถูกจับทั้ง 7 รายเดินทางเข้ามาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวแต่มีพฤติการการค้าประเวณีจึงเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและผิดวัตถุประสงค์ของการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรหลังจากที่คดีสิ้นสุดแล้วทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จะทำการเพิกถอนสิทธิ์ในการได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและนำรายชื่อเข้าสู่ระบบการเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรอีกต่อไปทั้งนี้พันตำรวจตรีภูวดลภูมีสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่สั่งการให้ตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเข้มงวดกวดขันจับกุมคนต่างด้าวที่กระทำความผิดในเขตพื้นที่รับผิดชอบและควบคุมคนต่างด้าวในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 และปฏิบัติตามกฎหมายอื่นอย่างเคร่งครัดตลอดจนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบูรณาการสนธิกำลังประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยและนักท่องเที่ยวและหากพบคนต่างด้าวผิดกฎหมายหรือการกระทำความผิดสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่หมายเลข call center ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 1178 เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการติดตามตรวจสอบต่อไป ความคืบหน้ากรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กวิถีชีวิตพื้นบ้านข่าวสารบ้านเฮาโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปงานเข้าผู้กำกับชนแดนส่วยพันธมิตร250 บาทต่อเดือนผู้กำกับสั่งมาจริงอย่างที่คลิปเล่าไหมโปรดชี้แจงด่วนชาวบ้านสงสัยซึ่งในคลิปดังกล่าวถูกอ้างว่าเป็นของผู้ขายลอตเตอรี่รายหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์และจากการลงพื้นที่เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากคนขายลอตเตอรี่ในเขตพื้นที่อำเภอชนแดนก็พบว่าแต่ละรายนั้นยืนยันว่าไม่เคยมีการเรียกเก็บเงินหรือต้องเสียเงินส่วยพันธมิตร250 บาทต่อเดือนให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดล่าสุดพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนผู้กำกับการโรงพักชนแดนได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเบื้องต้นทางโทรศัพท์ไปที่พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และเดินทางไปชี้แจงที่ภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยตนเองถึงกรณีดังกล่าวซึ่งในเบื้องต้นทางพันตำรวจเอกสืบพงษ์กล่าวว่าได้ทางเจ้าหน้าที่เรียกคนขายลอตเตอรี่คู่กรณีทั้งสองรายนั้นมาพบเพื่อทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงถึงกรณีดังกล่าวพร้อมทั้งจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งในเวลาต่อมาคนขายลอตเตอรี่เจ้าถิ่นหรือนายเจริญอยู่เย็นอายุ 62 ปี เดินทางมาพบกับนายชาครินอินอิ่มวรปราชนายอำเภอชนแดนและพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนพร้อมทั้งมีกระเช้านำมาขอโทษในเรื่องที่ตนเองเอาชื่อผู้กำกับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอ้างทางนี้เนื่องจากตนเองกับฝ่ายคู่กรณีเคยมีเรื่องทะเลาะกันกับคนขายลอตเตอรี่ต่างถิ่นมาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งส่วนคลิปวิดีโอที่ถูกโพสต์ก็ไม่ใช่คลิปเต็มแต่ช่วงแรกฝ่ายต่างถิ่นมาพูดจาหาเรื่องตนเองก่อนในเชิงชวนทะเลาะตนรู้สึกโมโหจึงเผลออ้างว่าต้องเสียเงินเพราะไม่อยากจะให้คนขายลอตเตอรี่ต่างถิ่นมีการเข้ามาขายในพื้นที่ของพวกตนด้านพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนที่ถูกคนขายลอตเตอรี่กล่าวอ้างระบุหากพยานหลักฐานชี้ชัดก็จำเป็นต้องดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวอ้างว่าต้องเสียส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ส่วนสาเหตุเบื้องต้นมาจากคนขายลอตเตอรี่เจ้าถิ่นอาจจะไม่พอใจที่ถูกคนขายนอกพื้นที่เข้ามาแย่งลูกค้าในพื้นที่เลยต้องการที่จะข่มขู่เท่านั้นเอง
แล้วมันเริ่มยังไง
ก็เริ่ม
ก่อนหน้านั้นนะครับ ได้ทะเลาะกันไหมกับคน
ก็เถียงกันอยู่หลายคำเหมือนกันครับเถียงกันไปเถียงกันมาเขาก็ถามว่า เสียโรงพักเสียให้ใครประมาณเนี้ยครับแต่เสียให้ใครบอกมาผมจะได้ไปเสียถูก ผมก็แล้วก็ผมก็บอกไปว่าถ้าเสียแล้ว จะผมจะได้ไปย้ายถูกอะไรประมาณนี้นะครับแต่เสียเงินแล้วก็ต้องเสียให้ใครเขาพูดมาคำว่าจะย้ายผู้กำกับ ผู้กำกับชื่ออะไรเขาว่ากันเนาะเขาก็เลยผมก็เลยฟิวขาดแล้วก็เลย หลายคำนะครับก่อนในมันไม่มีในคลิปนะครับก่อนที่เขาจะอัดคลิปแล้วคำพูดอันนี้ที่ก่อนที่จะอัดคลิปนะครับในคลิปไม่มีนะครับที่เขาพูดนะครับว่าจะย้ายผู้กำกับนะครับ
อ๋อแสดงว่าในคลิปที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลเนี่ยมันมีการมีปากเสียงกันมาก่อนหน้านั้นแล้วถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมก่อนหน้านั้นมีปากเสียงกันมานานนานไหมฮะ
ก็ประมาณสัก2-3 นาทีนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วเขาพูดอะไรทำให้เราถึงฟิลขาดขนาดนั้น
เขาก็พูดว่าจะมาเสียได้แต่บอกชื่อผู้กำกับมาชื่ออะไรจะได้ย้ายถูกแค่นั้นนะครับผมก็เลยวีดแตกครับก็เลยขึ้นเลย
อ๋อ เออ
ก่อนหน้าจะถ่ายคลิป
ครับก่อนหน้าถ่ายคลิปครับมีแน่นอนครับ
อืม
อ๋อในคลิปไม่ปรากฏนะครับที่
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋องั้นก็แสดงคลิปนี้ถูกตัดต่อออกมาแล้ว
ถูกต้องครับถ้าผมเจอตัวจริงผมก็อยากจะถามว่าทำไมไม่เอาให้ลงให้เต็มผมอยากจะเจอตัวจริงเหมือนกันครับว่าทำไมไม่ลงให้เต็มถ้าแน่จริงเป็นลูกผู้ชายพอเอาลงให้เต็มสิครับ
ใช่ไหมมันก็เป็นได้
วันนั้นไม่ได้พกพาอาวุธปืน
ผมไม่ได้พกครับเอาใบป.4 ก็ไม่มีชื่อครับ
มีไหมได้เคยขออนุญาตมีอาวุธปืนไหม
มีแต่โอนให้เป็นเมียแล้วครับเพราะว่าเขายึดเพราะผมเป็นคนใจร้อนครับ
อ๋อ ตามกฎหมายไม่มีอยู่ในการครอบครองแล้ว
ไม่มี ครับตรงไหนอยู่ตรงไหนผมก็อยากจะถามคนที่เขาพูดแบบ
แล้วมันมีไหมในพื้นที่เรา
ผมก็ขายลอตเตอรี่ทุกหมู่บ้านผมไม่เห็นมีวงไพ่เลยครับมีแต่คนซื้อลอตเตอรี่นะครับ
เรามันน่าจะเป็นขาประจำเรามากกว่าคนต่างถิ่นใช่ไหม
ครับผมครับ แล้วนั่นอาจจะเป็นหัวหน้าทีมจะเป็น
เหตุเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ย
24
24ที่ไหนเนี่ยครับ
ที่ โรงเรียนลาดน้อย
โรงเรียนบ้านลาดน้อย
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
โรงเรียนบ้านลาดน้อย
อื
ไปขายลอตเตอรี่เจอกันพอดีเลย
แล้วไม่รู้เหรอเขาถ่ายคลิปมันรถมันจุ่มใส่กันอยู่เนี่ย
ก็มันน่าจะความผิดของผมเองที่โมโหแล้วก็ฟิวขาดโดยที่ไม่ได้คิดอะไรและตอนนั้นอะไรก็ช่างเถอะเถียงอย่างเดียวคุยอย่างเดียวถ้ายังบอกว่าถ้าผมพลั้งมือไปนะคงจะเรื่องยาวกว่านี้คือโมโหไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรคือโมโหที่ว่ามันแหมมึงตัวแค่นี้เหรออายุเท่าไหร่มึงจะย้ายกูกลับเหรอมันเนี่ยแม่งหมั่นไส้เลยขึ้นมืดเลยอันนี้เรื่องจริงนะครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จัดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2563 เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการพบปะพัฒนาสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐสื่อมวลชนผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยกิจกรรมประกอบด้วยการรับฟังบรรยายสรุปประวัติความเป็นมาของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสถานีวิทยุ 921 และผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาการร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลเปตองและการรับประทานอาหารร่วมกันโดยมีพันเอกนพดลยงพานิชรองผู้อำนวยการกองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานณสถานีวิทยุ 921 สำนักงานภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านนาแคตำบลนาแซงอำเภอลมเก่าจังหวัด สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสดื่มเลยนะส้มพลัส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 ส้มพลัสส้มพลัสส้มพลัสส้ม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสส้มพลัสอร่อยจริง10 บาท
ครั้งแรกของ S26 Go Progress UHT สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ S26 Go
มี UHT แล้ว
จินตรามาลดา
วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะโสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะโสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจินโสมพลัสดื่มเลยค่ะ
10 บาท
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า